บัดนี้วันที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สิบแปด ที่ข้าพเจ้านาง Naowarat จันทคาม ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย <coughs> ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. สี่ บทสวดมนการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
เจ็ด พุทธานุสติ อิปิติโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยติตังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบ รัตนสูตร ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเข สัพเพวะภูตาสุมานาภวันตุ อโถปิสกัจจสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมถสัพเพ เมตังกโรธามนุสิยาปชายะ ทิวาจรโตจะหารันติเยภลิง ตัสมาหิเนรักขถะอัปปมัตตา ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนาโนสมังอิทธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยัตทัชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยัมพุทธเศโธปริวันนยีสุจิง สมาธิมา นันตริกัญญ มาหุ สมาธินาเตนะสโมนวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสถาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัพพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะ นิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัตถามุทานิพุติง พุญชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยะถินทขีโลปัทวิงสิโตสิยา จตุพิวาเตภิอสัมปกัมปิโย ตถูปมังสัพปุริสังวทามิ โยอริยสัจจานิอเวจจปัสสติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เย อริยสัจจานิ วิภาวยันติ คัมภีรปัญเญนะสุเทสิตานิ กิญจาปิเตโหนติ ภุสัปปมัตตา นะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สหวัสสะทัสสนะสัมปทายะ ตยสุธัมมาชหิตาภวันติ สกายทิฏฐิวิ จิกิชิ กิจฉิตัญจะ สีลัพพตังวาปิยทัตถิกิญจิ จตูหะปาเยหิจะวิปปมุตโต ชะจา พิฐานานิอภโภกาตุง อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กิญจาปิโสกัมมังกโรติ ปาปะกังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวา อภัพโพโสตัสสะปฏิจฉทายะ อภัพพตาติฏฐปัทสตะสวุตตา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ <coughs> วนัปปคุมเพยถา ผุสสิตักเค คิมหานามาเสปะทะ มัสมิงคิมเห ตถูปะมังธัมมวรังอเทสยิ นิพพานคามิงปะระมังหิตายะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วโรวรัญญูวรโทวราหโร อนุตตโรธัมมวรังอเทสยิ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเก ภวัสมิง เตขีนพีชาอวิรุณหิฉันทา นิพพันติทีรายถายัมปทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวา ยานิวาอันตลิกเขตถาคตังเทวมนุสปูชิตัง พุทธังนัมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตลิกเข ตถาคตังเทวมนุสปูชิตัง ธัมมังมนัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตลิกเข ตถาคตังเทวมนุสปูชิตัง สังฆังนัมัสสามะสุวัตถิโหตุ สิบเอ็ด อาตานาติยปริตบทย่อ สัพพะโลคาวินิตมุตโต สัพพสันตาปวัชชิโต สัพพะเวรมติกันโต นิพพุโตจะตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา คยายังวิหารติ คยาสีเส สัทธิงภิกขุสหัสเสนะ ตัตระโข ภควาภิกขุอามันเตสิ สัพพังภิกขเวอาทิตตังกิญจิภิกขเวสัพพังอาทิตตังจักขุง ภิกขเวอาทิตตังรูปาอาทิตตาจักขุวิญญาณังอาทิตตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิโสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ อาทิตตันติวทามิคานังอาทิตตังคันธาอาทิตตาคานาวิญญาณังอาทิตตังคานาสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังคานาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตตังชยามระ ชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิ <coughs> ชิวหาอาทิตตารสาอาทิตตาชิวหาวิญญาณังอาทิตตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทัง <coughs> ชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิกายโยอาทิตโตโผตถัพพาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตตังกายสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทางกาย สัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิ มโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปีนิพพินทติ รูเปสุปีนิพพินทติจักขุวิญญาเนปีนิพพินทติจักขุสัมผัสเสปีนิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพพินทติ โสตัสมิงปีนิพพินทติสัทเทสุปีนิพพินทติโสตวิญญาเนปีนิพพินทติโสตสัมผัสเสปีนิพพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพพินทติคานัสมิงปีนิพพินทติคันเทสุปีนิพพินทติคานาวิญญาเนปีนิพพินทติคานาสัมผัสเสปีนิพพินทติยัมปิทังคานาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพพินทติ ชีวหายปีนิพพินทติระเสสุปีนิพพินทติชีวหาวิญญาเนปีนิพพินทติชีวหาสัมผัสเสปีนิพพินทติยัมปิทังชีวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพพินทติกายสมิงปีนิพพินทติโพตถเพสุปีนิพพินทติกายวิญญาเนปีนิพพินทติกายสัมผัสเสปีนิพพินทติ ยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพพินทติคานัสมิงปีนิพพินทติธัมเมสุปีนิพพินทติมโนวิญญาเนปีนิพพินทติมโนสัมผัสเสปีนิพพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพพินทตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุตจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทธตายาติปชานาตีติอิทมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนาเวยากรณสมิงพัญญามาเนตัสสะภิกขุสหสัสสะอนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติอิสิปัตตเน มิคทาเยตัตระโขภควา ปัญจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสานยิทัง รูปังอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพถาจรูเปเอวังเม รูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติยัสมาจะโขภิกขเว รูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาทายะสังวัตตินะจลัพพติ รูปังเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสานยิทัง เวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพถาจะเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติยัสมาจะโขภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตินะจลัพพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสานยิทัง สัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพถาจะสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติยัสมาจะโขภิกขเว สัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตินะจลัพพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสังสูนยิทัง สังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุงลัพเพถาจะสังขาเลสุ เอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติยัสมาจะโขภิกขเว สังขาราอนัตตา ตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินะจลัพพติสังขาเลสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเม สังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสานยิทัง วิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพถะจะวิญญาเนเอวังเม วิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติยัสมาจะโขภิกขเว วิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตินะจลัพพติ วิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเม วิญญาณังมาอโหสีติตังกิงมัญญถาภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญถาภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถาภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมะ นุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถาภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถาภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตัง สมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตัสมา ติหาภิกขเวยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังอชตังวาพหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมาวาหีนังวาปณีตังวายันทุเลสันติเกวา สัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายาทัตถพังยากาจิเวทนาอตีตานาคตปัจจุปันนาอชตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเลสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตถพังยากาจิสัญญาอตีตานาคตปัจจุปันนาอชตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเลสันติเกวาสัพ พาสัญญาเนตังมะมะเนโสหมัสมิ นะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตถพังเยเกจิสังขาราอตีตานาคตปัจจุปันนาอชตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวา หีนาวาปณีตาวาเยทุเลสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตถพัง ยังกิญจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตาวา มหิทธาวา โอลาลิกังวา สุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเลสันติเกวา สัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายาทัพทัพพัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสสมิงปีนิพพินทติ เวทนายปีนิพพินทติ สัญญายปีนิพพินทติ สังขาเรสุปีนิพพินทติ วิญญาณสมิงปีนิพพินทติ นิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจติวิมุตตัสมิง วิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตัง พรหมจริยังกตังกรณียัง นาปรัง อิทัตตายาติปชานาตีติ อิธมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขูภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมินจะปนาเวยากรณสมิง พัญญามาเนปัญจวัคคียานังภิกขูนัง อนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ